สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่คำแสนให้ฟังนะคะ ปู่คำแสนเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆ ดร.แต๋วก็อยากจะ นำความฝันของปู่มาเป็นการสอนตัวเองนะคะ สอนดร.แต๋วนะคะ เพราะว่าความฝันของปู่คำแสนนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ลองมาฟังความฝันของปู่คำแสนกันนะคะว่าอ่ะความรุนแรงในครอบครัวนั้นอ่ะเป็นยังไงเนาะ แล้วแปลความฝันว่ายังไงนะคะ อ่า เรามาฟังกันนะ
ฝันว่า มันมีคนแก่เนี่ยเป็นเหมือนผี เออ เป็นเหมือนผีเหมือนผีเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรตามมา เออเหมือนจะมาทำร้ายบริวารเราลูกศิษย์เรานะเออเราก็เลยสู้กัน สู้กันแล้วทีนี้ เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงแก่ คือจะหมายเอาชีวิตนั่นแหละแล้วทีนี้ก็สู้กันกับปู่สู้กันกับปู่ปู่ก็เลยใช้มือสองมือในบีบคอ บีบคอ บีบคอตาย อืมปู่ก็เลยว่าคนแก่ก็เก้าเนี่ย บีบกระใบบีบกระบูน
บีบกับใบ
บีบกระใบแบบบีบกระบูนอย่าง เอ่อกาวกับกาว
เก้า
งับกับศูนย์ เอ่อปู่ก็เลยว่า เอ่อห้าศูนย์เก้าหรือเอ้ยไม่ใช่ สี่ศูนย์เก้าหรือสามศูนย์เก้าเนี่ยบีบกระใบบีบกระบูนมันเป็นอย่างเงี้ยนะสี่ศูนย์เก้ากับ สามศูนย์เก้าบีบคอคนแก่ตาย
ขอบคุณปู่คำแสนแล้วก็ช่องแอดมณีชาแนลมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของปู่คำแสนเป็นความฝันที่ดีมากๆสำหรับดร.แต๋วแล้วก็ เห็นว่าฝันต่างๆนะคะ ก็จะมาสอนนะคะ เขาจะเป็นการสอนให้สอนให้คิดต่อนะคะ เพราะว่าฝันเนี่ยมันจะเป็นความรู้อ่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะ เป็นความรู้แล้วถ้าใครรู้เนี่ยก็จะชนะ <laughs> คือหวยอาจจะไม่ถูกหรอกแต่เราได้ความรู้ไง พอเราได้ความรู้เราก็จะจะอยากศึกษาต่อนะคะอ่าความฝันของปู่คำแสนนะคะ เป็นอย่างนี้ก็คือว่าปู่เหมือนแบบทะเลาะกันกับผู้หญิงแก่นะคะ ผู้หญิงชรานะคะ แล้วปู่คำแสนก็ใช้มือบีบคอคนแก่ตาย โอ้ยใช้ความรุนแรงนะคะ บีบคอทะเลาะเบาะแว้งกันจนคุณคุณยายคนนั้นตายนะคะ ถูกบีบคอนะคะ ความฝันนี้นะคะ ดร.แต๋วอาจ คิดไปแบบนี้นะ เพราะว่าทำไมต้องคิดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าก็จะครบรอบวัน วันที่ครบรอบวันพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้กระทำ ด้วยความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. สอง พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยจะครบรอบไงเดือนหน้าเนี่ยจะลบจะครบรอบนะคะก็เลยทำให้แต่ละคนก็จะฝันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะอย่างเช่นฝันของปู่ขอนแก่นก็ฝันว่าไปทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ฆ่าน้องตายในน้ำอ่ะอ้าวนั่นแหละนั่นแหละฆ่าน้องตายในน้ำนะคะน้องชายเนี่ยก็เรียกเขาเรียกว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็จะเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้นะคะเนื่องจากว่ามันจะครบรอบนะคะอ้าวแล้วทีนี้พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้กระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะภูมิพลอดุลยเดชปลให้ไว้ณวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นปีที่หกสิบสองในรัชกาลที่เก้านะคะอ่าแล้วทีนี้มาตราที่สำคัญนะคะในมาในพระราชบัญญัตินี้นะคะก็จะมีมาตราสี่นะคะที่กำหนดไว้แล้วก็เป็นเลขที่น่าสนใจเลยนะคะอืมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามาตราสี่เขากำหนดไว้ว่ายังไงนะ มาตราสี่เขากำหนดไว้ว่าผู้ใดกระทำการอันเป็นความรุนแรงในครอบครัวผู้นั้นกระทำความผิดฐานกระทำความรุนแรงในครอบครัว ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ให้ความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้แต่ไม่ลบล้างความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นหากการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ด้วย ให้ความผิดดังกล่าวเป็นความผิดอันยอมความได้อ่าเลขนี้นะคะดร.แต๋วก็โอ้ยเลขสองเก้าห้ามันเป็นเลขที่สวยมากๆเลยนะคะเพราะว่าดร.แต๋วเคยบอกว่าเป็นสองแปดห้า สองห้าแปดนะคะอันนี้เราก็อืมเราก็เอาสักตัวหนึ่งเอาสักตัวหนึ่งเพิ่มไปอีกสักเป็นเลขเก้านะคะอ่าเราก็เป็นสองเก้าห้าแล้วก็สองแปดห้าแบบนี้นะคะอ้าว พระราชบัญญัตินี้นะคะก็ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตอนที่สี่สิบเอ็ดกไก่หน้าหนึ่ง ลงวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ ดร.แต๋วก็เลยว่าอ๋อฉันได้เลขแล้วฉันได้เลขสองเก้าห้า สองแปดห้าแล้วก็เลขสิบสี่นะคะอ่าเลขเดิมเลยนะคะก็คือว่าเราพอเรา พอเราศึกษาอย่างนี้ปุ๊บคือหวยออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้นะคะแต่ความคิดของดร.แต๋วก็คือว่าจะต้องคิดเป็นเรื่องของวิชาการแล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของวิชาการเนื่องจากว่า ความฝันต่างๆเขาจะเป็นประวัติศาสตร์ไงพอเขาเป็นประวัติศาสตร์แล้วพอใครฝันเรื่องอะไรไปปุ๊บเราก็ไปศึกษา ศึกษาไปให้ถึงจุดนั้นนะคะแล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะถึงแม้ว่าหวยจะออกหรือไม่ออกไม่รู้บางทีเราอาจจะหยิบไปไม่ถูกนะจริงๆเลขอยู่ในนี้แหละแต่เราอาจจะหยิบไปไม่ถูกไงอ่าทีนี้ก็อยู่ที่การหยิบละ อยู่ที่การแต่ละคนจะถ้าเข้าถ้าใครเข้ามาแล้วก็มาหยิบเลขไปใช้อ่ะก็อาจจะเป็นคนที่โชคดีก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ